ครับสำหรับบทเพลงนี้คือเพลงตากสินมหาราช ผมลุงเท่ง คนอันดามันเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อสดุดีวีรกรรมของเทวกษัตริย์เอกพระองค์หนึ่ง ท่านเป็นผู้ที่ทรงกอบกู้อิสรภาพ ให้ประเทศไทยเราทุกวันนี้ได้มีที่ตั้งประเทศไทย ถ้าไม่ได้โดยบารมีและพระวิริยะอุตสาหะของพระองค์ท่านทุกวันนี้ประเทศไทยไม่รู้ไปตั้งอยู่ไหน ถึงนี้ผมจึงเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อสดุดีวีรกรรมของพระองค์ท่านและระลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่าน ที่ทุกวันนี้ทำให้เราได้มีประเทศไทย ตากสินมหาราชครับ ทั้งหมดมันจะมีอยู่2ตอนนะครับ ฟังตอนที่1ก่อนนะครับ แผ่นดินศรีอยุธยา ถูกมหาสงครามสั่นสะเทือน ในสมัยเจ้าฟ้าขี้เรือน แย่งบัลลังก์น้องชายไปครอบครอง ประวัติศาสตร์เล่ากันมานาหู ว่าศัตรูพม่ามารุกราน เจ้าขี้เรือนไม่มีประสบการณ์เอาแต่เสวยน้ำจันทร์เคล้าสุรานารี มีศึกติดบ้านเมืองคราใด ไปนี้มนหายน้องชายศึกออกมา บัญชาทัพศรีอโยธยา ไปสู่ศึกพม่า ป้องกันบ้านเมือง เมื่อบ้านเมืองว่างเว้นจากศึก เจ้าขี้เรือนไปยุดอำนาจมาถือ น้องอย่าถือจำต้องรามือเข้าไปบวชถือศีลกินเท อยุธยาถึงคราจะลม คนชั่วทับถม มาข่มคนดี อยุธยาเคยเป็นราชธานี คนดีเข้าป่าคนบ้าเข้าครองเมือง เจ้าพระยาวัชิระปราการ ตอนนั้นท่าน เป็นเจ้าเมืองตาก นายท ดีพร้อมกันกับเพื่อนญาติชื่อนายทองดวงควงดาบสู้ศัตรู พม่ายิงปืนโตเข้าใส่ นายทองดีไม่อาจอยู่เฉย สั่งยิงปืนใหญ่สู้พลัน นางสนมกำนันส่งเสียงร้องหวีดโวยวายเจ้าขี้เรือนโมโหชิงขาดชิชะใครบังอาจมาทำเช่นนี้ ไปลากตัวมันมาให้กูที นายทองดีถูกลากตัวเข้ามา เรื่องราวกำลังคับขัน ถ้าอยากรู้กัน ให้ฟังต่อตอน2 จบ